ไปหยังนี่มือนี่
ว่าจะไปหากล้วยญี่ปุ่นนะเขาเดียว
ไปเบิ่งไปมันเป็นไดขวยกี่ปมนะ ขวยกี่ปมเป็นได
ผู้เปิดว่า
พ่อบ่น้อขวยกี่ปม
หาอยู่เนาะ
มันเป็นสัตว์จังไดขวยมันนะ ต้นเขา หาขวยกี่ปมกันน่ะ
โอ้ยจะบอก
พูดไปเลยแล้ว
เอ๊ะหาขวยกี่ปมกันน่ะ ดูขวยกี่ปมสิเบิ่ง ต้นเขาสิฮู้จักขวยกี่ปมบ่ ไปเบิ่ง
นี่เด้
ไปเบิ่ง
แม่นบ่
ขวยกี่ปมพี่น้อง
ผู้เปิด
หาขวยกี่ปม
ไปว่าบ่อยู่
จี้ปมหรือจิ้งโก่งนะคะอ้าวพอแล้วพอแล้วเจ้านายพอแล้วนี่นี่นี่ ใส่ขวยมัน
ได้ว่าเดี๋ยวหากล้วยไหม
ฮะ
เอากล้วยไหม
เดี๋ยว หูปิดหรือหูเปิด
เปิด
ยังเด็กคือว่าหูปิดหูเปิด
หูเปิดบ่อยู่
มีสองตัวด้วยนี่
มีสองตัวนะ
หูเปิดแม่นบ่อยู่
<laughs> เมียบชก
พูดไห้บ่
เมียบชกเอา
มีเป็นเดียดอยู่ไหนเนาะ
ไปบ่เดิน
ยังไม่ถึง
ยังไม่ทันถึง
สองตัวสองสอง
ไม่จิ จักตัวไอ้ชุน
มีตัวเดียวกับตัวแมว
ตายบ่
บ่เอากูไหมเอา
เฮ้ย อันนี้ เห็นปะ แผนกจกอ่ะหนึ่งตัวโชว์ก่อนเอ้ยได้หนึ่งตัวแล้วไปเอาขุดหลุม
เอา คือผสม
ถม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 ไป
ต้มดอกเขาจะต้ม
ต้นเขาถม
มันเสียหยาอยู่
หันละ
ยัดเข้าไป
เอาพ่ออีกแล้วนะ คือสิได้คือสิพ่อไว้แท้ นี่ขวยที่สองนะพี่น้องขวยที่สอง
วิจัย หูเสีย
หูเสีย
หูเปิดหรือหู
ยับออกยับออกหูเสีย
หูเสียเอ้าลูกพี่หูเสียบ่ย่านบ่เสียมันอยู่ในหูบ่
ว่ามันอัดหูอยู่นี่
มันบ่มีหู
เสียอยู่ในหูไว้เนาะ
โอ้ตัวนี้บ่อันนี้บ่นี่บ่มี
มีบ่นี่ ขวยนี่มีบ่
ออกแล้ว
ตัวนี้บ่แม่นอันนี้บ่มี
ขวยนี่บ่มี เบิ่งอะ
อยู่รออันอยู่รอนี่บักหลายเลยรอนี่
มากูเทศหน่อยมากูเทศหน่อย
รอพี่บักหลายเลยอยู่ในรอนี่
แต่อยู่รอใด
รอนี่บัก นี่รอ รับยังล่ะ
ทับดินหรอ
ทับดินต้นเขายับออกมาแม่
ตัวครับ
เอามีมันคือไว้แท้
ไปแล้ว
ได้แล้วบ่
เอาไปเอาเขา
เส เอานั่นเด่นนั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 ่น
ตัวกันเดียว
พอแล้ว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 ญี่ปุ่นญี่ปุ่นพอแล้วอ
เล่นีโตที่สอง
ตัวที่สองได้ตัวที่สองแล้วนะคะถมพร้อมถมพร้อมไปไปเข้าไปไป
ไปต่อเลย
ไปต่อเลยค่ะ เอาจักตัวมือนี่ ไปพอแล้วพอแล้วนี่เบิ่งสิเบิ่งขวยกี่ปมขวยกี่ปมเป็นสิล่ะพี่น้องนี่
บอกแล้วเป็นหยัง
เป็นขวยคูหมูขี้มีขึ้นมาจังซี่
มันอยู่บ่ได้ต้นเขาก็เป็นสิ
โอ้ยอยู่
อยู่บ่ บางหันคือว่าอยู่คั่น
มีใครอยู่บ้านไหมครับ
มื้อนี้เอาจักตัวมื้อนี้
อยากไปเบิ่งอากาศก่อน
อากาศก่อนมา
นั่น
เอามันเสียบ่น่ะ
โอ้เสีย
อ้าหูเสียต้นเขา คือบ่คุมนี่คือบ่ ขวยจิปมพี่น้องปกติเขาเจ้าไต่เอาบ่อยจุน
แม่ย่ำคืนหาไง
หาง่ายกว่าแต่ขุดอีกมันซับมันซับมันซับ
เอา พอแล้วพอแล้ว
ต้นเขาว่าอันหาไงก็ขุดอีดีแล้วว่า
เอาเลย มันซับเอาเลย
อย่าสับขาคนนั่นล่ะ
เอาต้นเขา ไปยึด
ว่าเห็นเป็น
เขา
แต่ญี่ปุ่นอยู่ผู้เดียว
แต่อีปมผู้เดียว
เมียนเมียนเมียน
เอาเนี่ยโอ้ยเมื่อยเงอะ
แม่นบ่ เอาเมื่อย
เอาตั้งไว้
เนี่ย
จ้า ไปไม่เดียวเสียเรื่องไหน
เอามา เมียเลย
เว้ยไหม
เอาแผนก เอา พอบ่เอาขว
ว่าเรื่องอะไรกล้วยตัวเมียที่กล้วยตัวมัน
คือสิควดไปหาเจ้าของเอา
เขาว่าเขาขุดเก่ง
โอ้ ต้นเขาเป็นแผนกขวยกี่ปมแน่งวันนี้ นี่กัน ได้บ่เอา
เร็วๆตัว
ว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเมียมันเนี่ย
แง่หูก็เป็นบาดนี่
มีไปเรียกจกนะ
มัน
เมียบลง
โอ๊ย นะ โอ้ กูแดงก็ต้องเขาอีกนะ
กูจะเมียบจกกันหน่อย
จก เมียบร้องไอ้ชุน
มันเมียกระเทือน
ว่ามันคือสิอยู่ไกลปานนั้นเตี้ย
มันคืออยู่ลึกคักเนี่ย
อยู่เลิกแถยุ่น
มันหลายตัว
ไม่เลี้ยว
ได้ไป
ตัวพอไว้ตัวพอ
ตัวพ่อคือตัวแม่เอาจกเอา
เดี๋ยวมา
แต่เรายี่เลย
ตั้งใจนะ
เอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนเย้ ฟาดคือเป็นตะไคร่เหรอวะนี่ต้นเขาเนาะถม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 
สวนกัน
ฟ้าพวกนี้ไปหลาย
ผลผลิตได้3ตัวพี่น้อง ได้3ตัวมีไกลนึง เดี๋ยวสิไปขุดอีกเพิ่มอีกก่อนนะคะเดี๋ยวสิพาหมาไปคุยกี่ปมเลยหมามาแล้วหมาตัวนี้มาแล้วมาคุยกี่ปม
นี่จ้ะ
เสียจังไดจังสิอยู่หู
หาเจอ
อู้เลิกแท้
เสียตัวเสียจอก
นะ
เสียจอก
ก็คือว่าอันนี้
มันไม่ใช่ มันไม่มี
นี่ว่าเสียจอก
เดาหูไปทัวร์
เดา
เรา
เอาจกเบิ่งจกเบิ่ง
แม่ยังรอต่อไปอยู่ เนี่ยโจ้เตี้ยมานี่
เมียจนนาจุ่มเหรอ เดาเนาะเอา เถียงแต่ติ
ใส่อีหยังล่ะ
เออ สอนในชุนแหน่สอนยายชุนแหน่ตัวเนาะ
ฮะไว้ที่พวงค่ะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพาไปหาขวยกี่ปม ขวยเข็นไปไหนขวยกี่ปม นี่บ่ลักษณะนี่บ่เป็นขวยกี่ปมนะ อุ้ยเดาต้นเขาบ่มีดอก ไม่ใช่มันไม่ใช่
เอาแม่น